สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า มื้อนี้สาวหล้าจะพามาเบิ่งปริมาณน้ำอยู่เขื่อนราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องมาเบิ่งน้ำนำสาวหล้าแหน่จ้า พู้นน่ะ น้ำไหลแฮงแล้วก็ไหลเชี่ยวคักเนาะ ช่วงนี้เขื่อนราษีไศลได้ทำการเปิดประตูระบายน้ำทั้งหมดเลยเด้อจ้า เจ็ดบานก็เปิดทั้งเบิดเลยจ้า เพื่อรองรับน้ำที่จะมาสมทบอีกเนาะ แล้วก็ช่วงนี้บวกกับฝนตกเกือบทุกมื้อเลยพี่น้อง ฝนตกแฮงเกือบทุกมื้อเลย เขื่อนราษีไศลก็ได้ทำการเปิดประตูระบายน้ำออก ยกประตูออกขึ้นทั้งเจ็ดบานเลยพี่น้อง เบิ่งแหน่ น้ำไหลอย่างแฮงเลยจ้า ปริมาณน้ำนี่หลายคักพี่น้อง เบิ่งแหน่ มายืนอยู่ใกล้ๆ นี่ก็วิ่งย้อนอยู่เด้อพี่น้องเนาะ พู้นน่ะ เบิ่งแหน่จ้า น้ำไหลแฮงแล้วก็ไหลเชี่ยวพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เป็นเขตอันตราย เจ้าหน้าที่เพิ่นก็บ่อยากให้เข้าใกล้เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแหน่ โอ้ย น้ำหยังมาคักมาแหน่แท้พี่น้องเอ้ย มิน่าล่ะเนาะ มันไปท่วมไฮ่ท่วมนาทั้งนั้นท้ายเขื่อนเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแหน่จ้า น้ำ โอ้ย ฮ้ายกว่าทะเลเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าน้ำนี่จะเป็นสีออกขุ่นๆ แหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ สีบ่ใส เบิ่งแหน่จ้า นี่นะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งฝั่งนี้เนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย ด้านท้ายเขื่อนนี่ โอ้ย รองรับน้ำเต็มๆ เลยพี่น้อง
เขื่อนราษีไศล
เบิ่งแหน่จ้า น้ำหลายคักพี่น้องช่วงนี้ บวกกับฝนตกนำเนาะ ฝนก็ตกแทบทุกมื้อเลยพี่น้อง ไหนจะรองรับน้ำมาจาก ปริมาณน้ำมาจากทางอื่นอีกเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแหน่ เนี่ยจ้า ด้านนี้ โอ้ย น้ำไหลแฮงคักพี่น้อง มายืนใกล้ๆ นี่ก็วิ่งก็เป็นตาย้านย้อนอยู่เด้พี่น้องเนาะ ขาสั่นย้อนพู้นเด้พู้นน่ะ โอ้ย ฟังเสียงน้ำเด้อจ้าพี่น้อง ไหลอย่างแฮงเลยเพี้ย ไหลอย่างแฮงเลยพี่น้อง ไหลเชี่ยวพร้อมจ้า จุดนี้เป็นจุดอันตรายเด้อพี่น้องเด้อ อย่าไปยืนใกล้เด้อจ้าเด้อ เบิ่งแหน่ โอ้ย สาวหล้าแนมลงไปนี่ สาวหล้าก็วิ่งย้อนอยู่นี่ นี่จ้า น้ำไหลแฮงคัก โอ้ย เป็นตาย้านเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงแถวด้านสองข้างนี่ก็จะมีชาวบ้านเพิ่นก็มาตกเบ็ดตกปลาอยู่เด้อจ้าเด้อ